แดงดีขนาดนี้ป่ะ
เฮ็ดหยัง
ฉีดปุ๋ย ฉีดปุ๋ยกล้วย ของเบิด
บ่ได้อีกแล้ว
แบดเบิดอ่ะ ทางเสียมันได้อยู่
<laughs>
มือบวม แตนตอด โอ้แตนลาม คือมีแม่หนึ่งหันตีไปเลย เจ็บตอดพี่น้องเอ้ย
ดุหลาย
ถูกับมันบ่ได้ ถูหลายพี่ไงว่า
แต่เศร้า
น้ำเย็นกับพอ ขั้นๆเนาะเย็นแต่มันเหลือ
<laughs>
ตากระบวม
หนึ่งจุด มือบวม
ยุบแน่แล้วมันหันบวม
นี่ใช่อีกนะจักกะแล
ขาก็มี โอ้ บักคักคนแนวเว้ย ตอดกูแบบบดอย่างเลย